สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้รู้เรื่องกันแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่สักคันหนึ่งนะครับ อันบอกเลยว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นด้วยกันที่น่าสนใจ และก็วัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นทำกินวัยรุ่นสร้างตัว น่าจะชอบตัวรุ่นนี้กันเยอะมากนะครับและทำฟรีดาวให้ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวคลิปนี้เราอยู่เจ้า ISUZU D-MAX ครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะฮะแคปพารานุภาพพิโรคตัวเตี้ยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับรถปีเดียวเท่านั้นโคตรน่าใช้และแต่งซิ่งไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพและก็อีกหนึ่งอย่างครับที่คนจะซื้อคันนี้ควรที่จะทราบกันนั่นคือ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆสามปีหนึ่งแสนโล จุกๆกันไปเลยแน่นอนนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นตัว เลดเริ่มต้นนะครับก็คือจะเป็นตัวรุ่นย่อยเริ่มต้น S นะฮะไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้แบบฮาโลเจน แล้วก็ตัดหมอกยังไม่มีนะครับเดี๋ยวตรงนี้สามารถใส่เพิ่มเติมได้หลังจากที่รถอนุมัติแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอันให้ดูตัวเครื่องยนต์ดีกว่าครับ ตัวบล็อกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยถือว่ามันเป็นอีกอีกบล็อกหนึ่งที่คนให้ความสนใจกันเยอะ ไม่ว่าจะอย่างเป็นใน อ่าพี่ผู้ชายบางท่านก็ดีพี่ผู้หญิงบางคนก็ดีนะครับเพราะว่ามันขับได้ง่ายแล้วก็ขับได้สนุกด้วยนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าออปชั่นมันอาจจะไม่ได้มีเยอะมากอันนี้เราก็ต้องยอมรับและก็ต้องทำใจเพราะว่าอะไรครับอย่างถ้าเกิดไปออกห้างป้ายแดงอันเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านเล่น Facebook อันเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านเล่น TikTok เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเซลล์ป้ายแดงเข้ามานู่นนั่นนี่อะไรอย่างพวกนี้ถูกต้องใช่ไหมครับมันสามารถเอาตัวเริ่มต้นมาใส่ของตัวท็อปได้ ราคามันจะประหยัดกว่าออกตัวท็อปไปเยอะมากลองคิดคำนวณกันดูดีๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเดิมฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคานบนคานล่างเดิมนะฮะอินเตอร์นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวแก้มตะเข็บด้านซ้ายแก้มด้านขวาตะเข็บด้านขวารวมถึงตัวน็อตซอกในนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับน็อตตรงนี้เนี่ยต้องไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปรถหนึ่งปีครับเราบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยถามว่าใหม่ไหมใหม่มากและรถแม่งจะใหม่ตามปีด้วยหรือเปล่าอ่านี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง question mark ที่เราต้องเอาคำตอบออกมาจากคันนี้ให้ได้ชัดเจนมากที่สุดนะฮะเดี๋ยวตรงนี้นะครับอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบ นะฮะมีการเปลี่ยนท่อมาใบหนึ่งนะฮะแต่ว่าเป็นตัวเลบปลายยาวนะครับใหม่ๆเอี่ยมๆสวยๆรถเดิมๆจากโรงงานนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามหาระหว่างตัวเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ตอนนี้เรามีทุก segment เลยเรามีให้ครบทั้งสองแบบเลยขึ้นอยู่กับพี่ๆทุกท่านแล้วว่าชอบแบบไหนกันแค่นั้นเองนะครับคราวนี้พามาดูตัวด้านข้างกันต่อครับ สิ่งที่อันคัดสรรให้สำหรับยาง หนึ่งจุดเก้า พิกโลคันนี้นั่นคือการเลือกใส่ แม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด นะฮะข้างหน้า เก้า ครึ่งแล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะฮะน็อตล้อแต่งมีมาให้พร้อมข้างหน้านี่จัดทรงแล้วเรียบร้อยประมาณสี่นิ้วสอดนะฮะประมาณสี่นิ้วครึ่งอ่าพูดแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะเส้นด้านข้างแล้วก็ตัวเว้าโป่งซุ้มล้อด้านหน้าคมนูนอย่างชัดเจนนะครับเราต้องดูทั้งสองระยะด้วยกันนั่นคือระยะทางด้านซ้ายและระยะทางด้านขวาเพื่อว่ามันจะได้ชัดเจนนะครับส่วนสำหรับ มือเปิดนะฮะก็จะเป็นตัวสีดำด้านมีสติ๊กเกอร์คำว่า Spec Cab นะครับส่วนสำหรับตัวเสา เอ คู่หน้าตรงนี้ก็ของเดิมนะฮะกระจกบังลมหน้าด้านซ้ายด้านขวากระจกแคปแล้วก็ตัวกระจกด้านหลังก็เป็นของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับคราวนี้เนี่ยจะพามาดูตัวซอกด้านในกันบ้าง ดูด้วยกันเนี่ยต้องชัดเจนนะฮะดูด้วยกันต้องรู้เรื่องดูด้วยกันต้องดูเป็นนะครับดูไม่เป็นก็จะทำให้ดูให้เป็นให้ได้อ่านะฮะคอนเซปต์เราง่ายๆนะฮะเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการบอกว่าหั่นราคา หั่นเป็นหมูหั่นเป็นเป็นหั่นเป็นไก่เลยนะฮะ เอาเศษเหล็กมาหั่นราคาดีกว่าโอ้โหไม่ใช่นะครับรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองกันในอีกแบบหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดอย่างบางคนที่เขาอยู่กับตัวรถทุกวันเนี่ยมันก็เหมือนกับรถมีชีวิตนะฮะมันก็ต้องมีการเรียกร้องอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับผมอยากมีเจ้าของหนูอยากมีเจ้าของอยากมีพี่ๆมารับกลับบ้านแล้วอ่า นะฮะเป็นแบบนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์นะฮะแต่ว่าทุกอย่างนะครับมันถือว่าเป็นความน่าใช้และสิ่งที่ต้องจำเป็นสำหรับคนในการใช้งานอ่านะครับพูดแบบนี้ดีกว่าเป็นคำพูดที่สวยมากนะครับส่วนตัวแคปเนี่ยก็สามารถเปิดได้นะฮะเก้าสิบองศาด้วยกันนะครับกระบะด้านท้ายตรงนี้จะเป็นเป็นตัวยางซิลิโคนนะฮะเห็นคมเลยนะครับแล้วก็ตัวรอยเม็ดอาร์คอยู่ตรงตัวหัวเก๋งตรงนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดยังใส่แก๊ปหลังเนี่ยสวยมากเลยนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีแก๊ปหลังแต่งด้วยนะครับพี่ๆเห็นใช่ไหมมันจะเป็นตัวสแตนเลสแล้วก็ไทเทเนียมนะจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าแก๊ปหลังสวยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะไปใส่เพิ่มเนี่ยว่ามิติตัวรถมันก็จะเด่นขึ้นมาแน่นอนนะครับสำหรับตัวด้านหลังครับอันใส่กล่องโหลดไว้สองนิ้วแล้วก็ล้อแม็กลายเดียวกันแต่ว่าจะเป็นตัวสิบครึ่งนะครับยางเนี่ยอันเอายางตัวนี้มาใส่ให้ฮะสองหกห้าสี่สิบ นะฮะปิ้นปิ้นบางๆยางสวยๆนะฮะของเอี่ยมๆเลยนะฮะถ้าเกิดอย่างแบบนี้ แค่สี่วงจัดทรงเนี่ยนะครับก็ถือว่าหล่อแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม คิดซะว่าเราขับไปใช้งานครับพี่ๆทุกท่านนี่คือความตรงประเด็นสำหรับตัวรถที่มันได้มีการเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้ รถเกิดมาเพื่อการใช้งานรถเกิดเพื่อมาใช้คู่กับเรานะฮะเพราะนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหา หนึ่งจุดเก้า อยู่นะฮะแล้วต้องการเป็นตัวโฉมนี้อันแนะนำเลยนะครับว่าคันนี้ไม่เสียแน่นอน สิ่งที่เชื่อน่าเชื่อไหมสิ่งที่อันบอกควรฟังไหมตรงนี้พี่ๆต้องลองตัดสินใจกันดูนะครับแล้วก็ฝาท้ายเดิมรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ตัวปลายท่อเนี่ยก็จะเป็นแบบไดสีนะฮะสวยๆนะครับคันนี้เบิ้ลตัดได้นะ เบิ้ลตัดแบบหล่อๆเลยนะฮะเบิ้ลตัดแบบเฟี้ยวๆเลยนะครับจิโก้ชอบเลยอย่างคันนี้แม็กไลเนอร์เดิมนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนี่คือทั้งหมดของตัวรถแคปหนึ่งคันแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับแคปถือว่าเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันสามารถทำงานได้หลายหน้าไม่ว่าเราจะใช้งานภายในครอบครัวเองก็ดีไม่ว่าเราจะใช้เป็นตัวรถวิ่งร่วมเองก็ดีเพราะนั้นเนี่ยคือมันครบวงจรนะมันก็ครอบคลุมมากนะครับเหมือนกับว่าหนึ่งในจักรวาลนะฮะแบบนี้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวต่อไปครับอันพาเข้าไปดูด้านในกันต่อครับโอเคครับเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัว S เนี่ยวงเล็บตัว S เนี่ยนั่นคือเป็นตัวเกรดรุ่นย่อยเริ่มต้นสำหรับ หนึ่งจุดเก้า ตัวเตี้ยคอนโซลหน้าก็จะมีเป็นตัว Airbag ครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ จะให้ย้อนเวลากลับไปเหมือนอย่างพวกแบบอย่าง All New สองจุดห้า ที่มี Airbag เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัวรถแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นตัวรถปีใหม่แล้วก็เป็นตัวรถรุ่นใหม่มาแล้วนะครับเครื่องเล่นครับอันนี้เนี่ยคือว่ายังเป็นแบบย้อนยุคอยู่เหมือนเดิม แต่อย่างที่อันบอกนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเราลองเปรียบเทียบหรือว่ากะราคาดูว่าถ้าเกิดอย่างออกตัว หนึ่งจุดเก้า คันนี้มาแล้วไปใส่เป็นตัวจอทัชสกรีนจอ Android หรือว่าเป็นจอของตัว M แทนเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันว่านะถ้าเกิดเราแบบนี้อันว่าราคามันน่าจะถูกลงกว่าเดิมเนี่ยถือว่าเยอะมากเหมือนกับว่าถ้าเกิดในราคาป้ายแดงอยู่ประมาณนี้รวมนู่นรวมนั่นรวมนี่รวมเลทผ่อนหมดทุกอย่างแล้วราคามันจะกระโดดขึ้นไปเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็แอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมแอร์แรงนะฮะแต่นี่ไม่ได้เปิดแรงมากนะฮะถามว่าตอนนี้ร้อนไหมร้อนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในฤดูไหนก็ตามรถเนี่ยแอร์ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการใช้งานพอเวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยแอร์ไม่เย็นมันจะเดินทางแล้วมีความสุขหรือเปล่าครับไม่มีหรอกเพราะนั้นเดี๋ยวตรงนี้น้ำยาแอร์มีการจัดการให้แล้วก็ช่องเสียบไฟด้านล่างนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กแล้วก็ตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed แต่ว่าจะมีเป็นตัว shift lock เกียร์แบบนี้มาให้แล้วกันไว้พอเวลาเราเข้าเกียร์พลาดหนึ่งไปถอยถอยปาหนึ่งอะไรอย่างพวกนี้กันพอเวลาเราเข้าเกียร์พลาดนะครับแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับมีวัด boost ให้ตัวหนึ่งนะฮะกรอบวัด boost ก็จะเป็นตัวสแตนเลสไดสีสวยงามนะครับใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับมีตัว central lock มองข้างจะเป็นปรับไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดพับกระจกมองข้างจะเป็นแบบแมนนวลนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ให้มาและถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนั่นคือตัวเบาะ เพราะว่าอย่างเบาะโฉมเก่าเนี่ยเบาะมันจะเล็กกว่าตัวโฉมเนี่ยเยอะมากนะฮะลองสังเกตดูดีๆนะฮะเยอะมากนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะมันจะเล็กกว่าตัวเบาะโฉมเนี่ยเยอะนะครับแต่สำหรับอย่างตัวโฉมพลิกโลกเนี่ยเบาะมันเป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกันเดินด้ายขาวแต่มันจะเพิ่มในเรื่องตัวปีกด้านข้างออกมาที่มันใหญ่มากขึ้นเพื่ออะไรครับรองรับสำหรับสรีระของคนนั่ง ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งขับหรือว่าคนนั่งข้างคนขับคนตัวใหญ่คนตัวเล็กอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะพอดีบล็อกหลังเราเลยนะครับเพราะนั้นเวลาเราขับระยะทางไกลคือมันจะไม่เมื่อยนะครับแล้วก็คันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น โลอันไม่มีกอนะ มาแบบไหนคือแบบนั้นเลยกอไปเราก็ไม่รู้มันจะช่วยให้เราดีขึ้นหรือว่าช่วยเราขายได้อะไรพวกนี้หรือเปล่าเพราะนั้นเราไม่กอนะครับนี่ไมล์แท้แบบไหนก็คือแบบนั้นเลยเดี๋ยวต่อไปนะฮะเราไปส่งกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันหนึ่งหนึ่งคันนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับรถทุกๆคันที่อ่านเอามาให้กับพี่ๆได้ดูกันเป็นตัวเลือกเนี่ยและอย่างตัวรถกระบะแคปคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามาบอกอันนะฮะเฮ้ยอันพี่อยากได้ตู้อะ เฮ้ยอันพี่อยากใส่คอกเตี้ยวะ อันจะตอบไปหนึ่งคำฮะ จัดให้ตลอดไม่เคยขัดแน่นอนไม่เสียครับงานนี้ของจริงนะฮะเพราะฉะนั้นคันนี้อันขายราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกกว่าออกห้างป้ายแดงแน่นอนและไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วที่เหลือเอากุญแจรถออกไปและเอารอผ่อนแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนแค่นั้นเองจบเลยนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบนะครับอยากตัดสินใจในเรื่องตัวการออกรถหรือว่าขอคำแนะนำคำปรึกษาในการออกรถก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับอันโดยตรงได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ